Honda Accrod นะครับ เกียร์ธรรมดา รถเครื่องเกียร์สมบูรณ์นะครับ แอร์เย็นช่วงล่างดี ภาษี หกเก้า นะครับ สภาพเดิมๆ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ แม็กลายก้าน เอกสารครบนะครับ วิ่งทางไกลสบาย เบาะกำมะหยี่ กระจกไฟฟ้านะครับ ปรับข้างไฟฟ้า เกียร์ธรรมดา ขับมันๆนะครับ เครื่อง วีเทค นะครับ ดาติชึ่ง แอร์เย็นนะครับ ฟังเสียงได้ ใครที่สนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ ครับ